เราใช้เส้นมันก็ประมาณ20โล
ใช้เส้นประมาณ20กิโลนะครับครับผม
ประมาณ3หม้อ
น้ำนี่คือ3หม้อนะ อ๋อหม้อละ45
ขายที่นี่ประมาณขายตลาดนัดก็ประมาณก็ขายรวมแล้วว่าประมาณ20ปีแล้ว
20ปีนะ นี่ถ้วยนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ขาย
ถ้วยนี้ก็35นะครับผมขายกี่คนนะครับ
กี่คน6 คน 7
6 คนนะครับ4ชั่วโมงนี่คือหมดเลยใช่ไหมครับโอ้โห นี่นะครับ45บาทก๋วยจั๊บเจ๊หมูครับมาถึงที่ต้องลองครับผมเดี๋ยวชิมให้ดูครับผมเดี๋ยวยังไม่ปรุงนะครับตอนนี้นะ น้ำนี่คือรสชาติคืออร่อยเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน เจ๊หมูก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ สวัสดีเจ๊หมูด้วยนะครับผม
สวัสดีจ้ะ
โอ้โหร้านนี้คนลุมขายดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือหม้อน้ำซุปใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับวัตถุดิบทางร้านนะครับ เอาราคาเขาก็จะมีนะครับนี่นะครับ ราคา35บาทแล้วก็พิเศษ45บาทนะครับ นี่นะครับ ครับผม นี่ขายทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ขายแค่วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวนะครับถ้าเป็นวันปกตินี่ขายที่ไหนครับ
ปกติแต่ก่อนขายอยู่หลังโพแก้วแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายมาขายที่นี่แทน
ครับผม นี่คือขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับที่เนี่ย
ตี 5 10 โมงค่ะ
ครับผมตี 5ถึง10โมงนะครับครับผม ก็คือสั่งกลับบ้านได้เนาะแล้วก็กินที่นี่ได้นะครับผมครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูหลังร้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวัตถุดิบนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบทางร้านนะครับ โอ้ยจัดหนักๆแน่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะราคา35พิเศษ40บาทนะครับลูกค้า ลุมเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ นี่น้ำหม้อน้ำซุปใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม
เราใช้เส้นมันก็ประมาณ20โล
ใช้เส้นประมาณ20กิโลนะครับครับผม
ก็มีเส้นหมี่ก็ประมาณโลครึ่ง
เส้นหมี่นี่คือโลครึ่ง
ประมาณ3หม้อ
น้ำนี่คือ3หม้อนะ
หม้อเบอร์
อ๋อหม้อละ45ครับผมนี่คือหม้อเบอร์อะไรครับเนี่ย
45
หม้อเบอร์45นะครับหม้อนี่คือ3หม้อนะครับน้ำนะครับ นี่คือขายที่นี่มานานหรือยังครับ
ขายที่นานไหมนานแล้วค่ะ
นานแล้วนะครับผม
ขายที่นี่ประมาณขายตลาดนัดก็ประมาณก็ขายรวมแล้วว่าประมาณ20ปีแล้ว
20ปีนะโอ้ครับผม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเส้นนะครับ มีกี่เส้นนะครับ
2เส้นค่ะเส้นหมี่กับเส้นใหญ่
มีเส้นหมี่กับเส้นใหญ่นะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นฝั่งนู้นนะครับ สวัสดีครับผม นี่ตัวนี้คือเป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมครับพี่ ครับผม ครับผมเป็นเส้นก๋วยจั๊บนะเส้นใหญ่นะครับผม นี่ตัวนี้คือวันหนึ่งนี่คือลงเยอะเลยนะครับหลายกิโลเลยนะ ตี 5ถึง10โมงครับประมาณ10โมงก็หมดแล้วนะครับก่อนนะขายแป๊บเดียว ตัวนี้หมดไปกี่หม้อแล้วครับวันนี้
หม้อใหญ่ค่ะ
2หม้อใหญ่แล้วนะครับอ๋อครับผม นี่คือวัตถุดิบทางร้านนะครับจัดหนักๆแน่นๆเลยนะ นี่คือเป็นเส้นหมี่ใช่ไหมครับ ครับผม ขายดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ถึง4ชั่วโมงนะครับของหมดนะครับ ประมาณ9โมงก็หมดแล้วนะ
9 โมงกว่าก็หมดแล้วค่ะ
ครับ นี่คือจะมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีไส้มีปอดมีหมูมีหนังเต้าหู้มีไข่มีเลือดค่ะ
ครับผม นี่นะครับ ราคาก็จะมี35แล้วก็40นะครับพิเศษ40นะ นี่นะครับขายกันตักกันไม่ทันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ทางร้านตัวนี้นะ โอ้นี่นะครับลูกค้ารุมเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะ ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ขายตี 5ถึง10 โมงนะครับแต่ว่าประมาณ9 โมงของก็หมดแล้วนะครับ นี่ถ้วยนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ถ้วยนี้ก็35นะครับผม ขายดีกันทีเดียวเลยนะครับตักกันไม่ทันเลยนะครับผม
เจมา ใส่เรื่องให้หมดเจ
ครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนั่งนะครับแล้วก็สั่งกลับบ้านนะครับ ขายดีนะครับ ใครที่มาเดินตลาดเช้าวัดไร่ขิงครับอย่าลืมนะครับ แวะมากินก๋วยจั๊บร้านนี้นะครับเจ๊หมู ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับนี่นะครับร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ขายดีนะครับ วันหนึ่งนี่คือ ลงวัตถุดิบเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขายกี่คนนะครับ
กี่คน6 คน 7
6 คนนะครับ4 ชั่วโมงนี่คือหมดเลยใช่ไหมครับโอ้โห
ประมาณนี้ตี 5ถึง10 โมง
ครับ
โอ้งั้นมึงวิ่งไปบ้านเถอะ
ขาย4 ชั่วโมงหมด
เกาเหลา เอาถั่วงอกไหมคะ ใส่น้ำเลยไม่แยก ใส่เลยนะ เอาธรรมดาพอนะ เท่าไหร่คะธรรมดา พิเศษ45
นี่ครับเขาจะเตรียมใส่ถุงไว้นะครับถ้าไม่เตรียมนี่คือไม่ทันนะครับ
อันนี้ไลฟ์สด
ครับผม สวัสดีคุณลูกค้าด้วยครับผมเป็นไงบ้างครับร้านนี้ มา
ยังไม่เคยกินเลย
อ๋อครับผมมาจากไหนครับเนี่ย
นครชัยศรี
มาจากนครชัยศรีนะครับนี่นะครับเดี๋ยววันนี้ต้องชิมครับวันนี้นะครับ
นี่ลองชิมดู
ร้านนี้เด็ดเลยครับร้านนี้นะคนรุมเลยทีเดียว นี่น้ำซุปนี่คือวันนี้ ลงไปหลายหม้อแล้วนะครับ ไม่ถึง4ชั่วโมงนะครับของหมด สุดยอดเลยครับ นี่ตัวนี้คือ45บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ
อันนี้คือ45 บาท
ครับผมนี่คือ45บาทเนาะ
จ้ะไข่ลูกนึงค่ะ
ครับผมนี่วัตถุดิบแน่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปชิมให้ดูครับผม
จ้า
นี่นะครับ45บาทก๋วยจั๊บเจ๊หมูครับมาถึงที่ต้องลองครับผมเดี๋ยวชิมให้ดูครับผม เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนนะครับ นี่ โอ้ที่นั่งเต็มนะครับครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะครับ น้ำข้น จะให้ดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวยังไม่ปรุงนะครับตอนนี้นะ
หนูกินเร็ว
น้ำนี่คือรสชาตินี่คืออร่อยเลยครับ เดี๋ยวขอเติมหน่อยนะ นี่นะครับ นี่ลูกค้า เป็นไงบ้างครับตัวเล็กอร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ๆค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก็
นี่นะครับลูกค้า นะครับ เยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลุยกันเลย
กินเร็วๆดิ
นี่อย่าบอกว่าร้านนี้นะครับขายดีมากเลยนะครับ อร่อยครับ อร่อยครับพี่ อ๋อพริกหมดนะ นี่เป็นไงบ้างครับพี่ อร่อยไหมครับ อร่อยนะ
อร่อยไหมลูก
นี่ครับ
กินเยอะ
ก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะครับตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะ ครับตัวนี้พิเศษนะครับ45 บาทให้มาเยอะเลย
ๆกินเร็วๆดิ
FC ตัวน้อย ยิ้มให้มาเร็วมาเข้ากล้องกับพี่เร็ว
อึดอัด หายใจไม่ออก
นะครับ ก้อนใหญ่ๆเลยครับ
กินหมูด้วยลูก กินแข่งกับลุงเขาเลย
คนลุมเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ช้อปปิ้งแล้วเหรอ
นี่ก็เป็นร้าน ก๋วยจั๊บ เจ๊หมูนะครับเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับขายทุก เช้าที่วัดไร่ขิงนะครับ ขายทุกวันอาทิตย์ที่วัดไร่ขิงนะครับตอนตี 5ถึง9 โมงนะครับ ไม่ถึง4 ชั่วโมงนะครับของหมดนะครับ มาเดินบ่อยไหมพี่
ไม่ค่อยบ่อย
แต่ว่าตลาดใหญ่เลยเนาะของเยอะมาก
ช่องไหนคะเนี่ย
ช่องตะลอนถ่ายคลิปครับ
ตะลอนถ่ายคลิป
ครับผม
เอาน้ำไปเลย
นี่ครับ เครื่องในหมูแน่นๆครับ
กินด้วย
ครับขอบคุณเจ๊หมูด้วยนะครับวันนี้นะครับผม ครับผมก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนร้าน ก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะครับตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ขายตั้งแต่เวลาตี 5ถึง10 โมงครับแต่ว่า ประมาณ9 โมงของก็หมดแล้วนะครับวันนี้ช่องตะลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามช่องตะลอนถ่ายคลิปด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม